ก็มีข้อแนะนำครับท่านผู้ชมครับกับการนำใบกัญชานะ มาประกอบอาหารเพื่อจำหน่ายแต่สิ่งสำคัญ ที่กระทรวงสาธารณสุขและก็ภาครัฐย้ำก่อนก็คือตัวผู้ประกอบการ ต้องตระหนักถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคก่อน อันนี้สำคัญสุดนะเพราะ ผู้บริโภคบางคนเขาก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องกัญชา บางคนอยากจะลองแต่ไม่เคยลองมาก่อนก็อาจจะต้อง นิดๆก่อนบางคนเป็นกลุ่มเสี่ยงบางคนอาจจะแพ้เพราะฉะนั้นมันมีปัญหากลุ่มที่ไม่ควรใช้กัญชา มีกลุ่มไหนบ้างกลุ่มแรกคือเด็ก อายุต่ำกว่า 20 ปีเพราะเขาเป็นเด็กเป็นเยาวชนสมองเนี่ย ต้องพัฒนาการอีกเยอะแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้กัญชา มากเกินไปหรือไม่ถูกวิธี มันจะส่งผลต่อพัฒนาการทางสมองเขาได้ เพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยไม่ควรสตรีมีครรภ์และกำลังให้นมบุตรคุณแม่มือใหม่เงี้ยหรือสตรีมีครรภ์เนี่ยก็ไม่ควร มันจะส่งผลกระทบต่อลูกในครรภ์ได้ คนที่ตับที่ไตบกพร่องมีอาการต่างๆเหล่านี้ด้วยเห็นไหมฮะ รวมถึงคนที่มีประวัติทางจิตจากการใช้ยาเสพติดมาก่อนอย่างแรกเลย ต้องแสดงข้อมูลว่าเป็นสถานประกอบการที่ใช้กัญชา ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ก็ต้องมีสัญลักษณ์รู้ล่ะถ้าเป็นร้านอาหาร ก็ต้องมีป้ายบอกเลยว่าร้านนี้มีเมนูที่มีส่วนประกอบของกัญชาด้วย ต้องบอกเลย เพราะฉะนั้นคนที่ไม่อยากลองก็จะได้ไปร้านอื่น คนที่อยากลองเอ๊ะสักเมนูนะอะไรเงี้ยก็จะได้เข้าไปเลยเพราะฉะนั้น ต้องบอก และต้องแสดงรายการอาหารที่ใช้กัญชาด้วย ในร้านนี้มีเมนูสัก10 เมนูมีอยู่5เมนูที่มีส่วนประกอบของกัญชาก็ต้องบอกมีสัญลักษณ์มีอะไรบอกชัดเจน และต้องบอกด้วยว่าใช้เท่าไหร่ บางคนว่าเมนูนี้ใช้1ใบเมนูนี้ใช้2ใบเมนูนี้ใส่ไปทั้งกำเลยเงี้ยต้องบอก คนที่ไม่เคยลองอย่างผมเนี่ยไม่เคยลองอยากจะลอง ดูเมนูที่ มีสักใบเดียวสักน้อยๆก่อนเริ่มทีละน้อย ต้องแสดงข้อแนะนำเพื่อความปลอดภัยด้วยว่า สมมติถ้าดื่มชากัญชานะครับทานอาหารที่มีกัญชาคุกกี้กัญชาแล้วเกิดอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกอะไรก็แล้วแต่ ต้องมีคำเตือนต้องรีบไปพบแพทย์ต้องอะไรต่างๆเหล่านี้ ต้องมีคำแนะนำถึงความปลอดภัยด้วยว่าถ้าทานมากไปมันจะมีอาการต่างๆเหล่านี้ได้นะและแสดงคำเตือนกลุ่มเสี่ยงและห้ามแสดงข้อความสรรพคุณด้านการรักษาโรค เพราะ เกี่ยวการรักษาโรคเนี่ยเขาใช้สารสกัด ที่มีค่า THC CBD เนี่ยไปใช้รักษาโรคต่างๆแต่ไอใบกัญชาเนี่ยคือเอามาปรุงรส <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเอามาเป็นมันคืออาหาร ไม่ใช่ว่า ทานอาหารเมนูนี้แล้วกลับไปหลับสบาย สารสกัดกัญชาเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์เท่านั้นครับ ซึ่งเขาก็มีโรคอยู่ว่ารักษาโรคอะไรได้บ้างบำบัดอาการโรคต่างๆได้ ไม่ใช่สันทนาการไม่ใช่บอกเขาบอกว่าสารสกัดถ้ามีค่า THC เกิน 0.2 เป็นยาเสพติดเพราะฉะนั้นเอาสัก 0.1 แล้วมาตั้งวงสังสรรค์กันเลยเนี่ยก็ไม่ได้ท่านผู้ชม นะครับเน้น เอาไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ ที่ต้องย้ำกันอีกครั้งก็คือเรื่องกัญชาท่านผู้ชมครับมันไม่ได้เสรี 100% นะ อย่างที่บอกนำเสนอข้อมูลท่านผู้ชมไปหลายครั้งแล้วอย่างน้อยๆการที่จะนำเข้า นะสารสกัดหรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบกัญชาเนี่ยก็ต้องขออนุญาตก่อน ส่วนในประเทศอย่างที่เราทราบกันจะปลูกก็ต้องจดแจ้งไม่ได้ขออนุญาตโอเคไม่ใช่ขออนุญาตแต่ต้องจดแจ้งผ่านแอปปลูกกันการสูบในที่สาธารณะล่ะตอนนี้มีคนถามกันเยอะนะครับนี่ผิดพรบสาธารณสุขมวนสูบล่ะผิดกฏหมาย สรรพสามิต นะครับคล้ายๆบุหรี่เนี่ยมันต้องเสียภาษีต่างๆใช่ไหมไปมวนสูบเนี่ยนะครับผิดอีก ประกอบเป็นอาหารก็มีพรบอาหารเมื่อสักครู่บอกไปแล้วมีขั้นตอนมีวิธีการแจ้งต่างๆเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นสำคัญ เมาแล้วขับบางคน ผมก็สูบบ้องกัญชาอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับแล้วก็เมาสุดท้ายขับรถ ก็ผิดพรบเกี่ยวเรื่องเมาแล้วขับเหมือนกันเพราะฉะนั้นต่อไปเวลารณรงค์สงกรานต์ปีใหม่ เมาไม่ขับไม่ใช่เมาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เท่านั้นต้องไม่เมากัญชาด้วยนะครับประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องกลิ่นควันกัญชาและกัญชงเนี่ยมันเป็นเหตุไปสร้างความรำคาญให้กับคนอื่นนอกจากนี้ มันยังไปกระตุ้นให้เกิดอาการป่วยทางจิตอย่างรุนแรง โดยเฉพาะ คนที่มีอาการเหล่านี้อยู่แล้วที่เกิดมาจากการใช้ยาเสพติดและควันของกัญชาเนี่ย ก็เสี่ยง ต่อการเกิดอาการหอบหืดหลอดลมอักเสบ เมื่อสักครู่เป็นคำเตือนนะครับของแอปห่วงใยและบอกอาจจะมีผลต่อการเป็นมะเร็งส่วนบนคือลำคอได้อีก ถ้าสูบมากๆเนี่ยนะท่านผู้ชมครับส่วนเด็กทารก ได้ควันกัญชามือสองหมายความว่า นะครับผู้ใหญ่สูบกัญชาเนี่ยเป็นมวลเนี่ยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พ่นควันเนี่ยไปเข้าจมูกของเด็กซึ่งเขาไม่ใช่สูบเขาเรียกควันมือสองเนี่ย ก็มีผลต่อจิตประสาทต่อระบบสมอง ส่งผลต่อพัฒนาการทางสมองของเด็กอีก เด็กสมองกำลังเจริญเติบโตเจอควันกัญชาเข้าไป เห็นไหมครับและกัญชาพันลำ <laughs> ครับผมก็งงมันเป็นคืออะไรกัญชาพันลำก็คือเอามามวนแบบบุหรี่นี่แหละท่านผู้ชมครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ช่อดอกมามวนเนี่ย นะครับมันจะแรงนะ มันก็จะปล่อยฝุ่น PM 2.5 มากกว่าบุหรี่3 เท่ามันไปสร้างความรำคาญให้กับคนอื่น แล้วถ้าคนอื่นไปแจ้งความไปเตือน ตำรวจมาปุ๊บ มีความผิดครับ มีโทษจำด้วยนะทั้งจำทั้งปรับได้อีก